s a l ม o n PODCAST มันสดอร่อยแอมซ t h แ n งกิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญปุรัษสวัสดีค่ะ พบกับทรายนะคะในพอดแคสต์แอมทราย thank you นะคะจะเป็นประจำทุกๆวันอังคารนะคะช่วงเวลาประมาณ1 1เอดโมงนะคะเราก็จะมาคุยกันแบบนี้กับเรื่องราวต่างๆนะคะที่ส่งเข้ามาทาง DM นะคะในทว i t เตอแล้วก็ทางทางอีเมล Am Side Thank You ด้วยเนาะโอ้สัปดาห์ช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์ก่อนหน้านี้แบบทวิตเดือดๆเ,เนาะประเด็นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ยังคัด แต่ก็เจอเรื่องที่ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเออคำถามที่ส่งเข้ามาในวันนี้ไงนะเราเราบอกก่อนเลยว่าเราไม่สามารถจะให้คำแนะนำในเชิงเขาเรียกว่าอะไรคะกฎหมายอ่าในเชิงกฎหมายได้ในเชิงแบบเทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถือว่าเอามาชวนพูดคุยกันก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ค่อนข้างเชื่อมโยงเราโดยส่วนตัวนะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเชื่อมโยงกับอีพีก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเรื่องความโสดเนาะที่ว่าแบบเอ๊ะอยู่คนเดียวแล้วมันมันเป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้นะที่บอกว่าเออทุกวันนี้เนี่ยมันคือช้อยส์นะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ว่าเราเป็นของเหลือเลือกนะคะคําถามนะคะวันนี้ก็ส่งมาในดีเอ็มนี่แหละอ่ะ <c oughs> คุณชายคะหนูขอปรึกษาได้ไหม พ่อของลูกหนูกําลังจะติดคุกค,ค่ะคะดีข่มขืนแฟนเก่าหนูไปปรึกษาทนายอาสาเขาบอกว่าถ้าทําจริงๆให้รับสารภาพเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากคําพูดเ,เรื่องของเรื่องก็คือ2คนนี้ค,บ,คบกันมา3ปีมีลูกด้วยกัน2คนแต่ต้องทําแท้งเพราะว่าแม่ฝ่ายหญิงไม่ชอบผู้ชายส่วนผู้หญิงเนี่ยนอกใจไปมีอะไรกับคนอื่นสุดท้ายทะเลออกกาะกันเลิกกัน แล้ววันเกิดเหตุผู้หญิงนัดให้ผู้ชายเอาของมาคืนที่ห้องพักรายวันเรื่องในวันเกิดเหตุหนูไม่รู้ความจริงว่าเป็นยังไงแต่ที่เขาพูดก็คือมีอะไรกันจริงๆแต่ว่าไม่ได้ข่มขืนหนูไม่รู้ว่านิติวิทยาศาสตร,ร์จะพิสูจน์ได้ไหมจากความเห็นในพันทิปบางคนบอกว่าร่องรอยในช่องคลอดจะต่างกันถ้าสมยอมกับข่มขืนแต่หนูไม่รู้ว่าจริงไหมไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าถ้าเ,เคยได้ยินแต่ยืนยันว่ามีร่องรอยจริง เจอน้ำอสุจิของผู้ชายจริงแต่ว่าถ้าเกิดเขาสมยอมละคะอนาคตของครอบครัวหนูลูกที่จะเกิดมามันกระทบกันไปหมดถ้าเขาทำจริงๆก็รับโทษไปแต่ถ้าไม่ได้ทำแล้วสู้ก็ไม่ได้ก็ต้องรับสรารภาพให้โทษน้อยลงเพราะมันเสี่ยงที่เราจะแพ้คือมันเหมือนมีทางเลือกแต่หนูเลือกอะไรไม่ได้เลยเพราะถ้าเขาติดคุกหนูก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอ่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยอืมก็ จนถึงตอนนี้ใจคิดว่าจะกว่ากว่า,กว,ากว่า EP นี้จะจะจะออกเนาะคิดว่าน้องน่าจะได้ได้คําตอบอะไรประมาณหนึ่งละซึ่งคําว่าได้คําตอบแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายเพราะว่าเป็นคําตอบที่ถูกเพราะว่าคําที่ถูกในที่มันเนาะถูกของใครอะถูกของถูกของอ่ถ้าอย่างในตัวละครในในเรื่องนี้นะฮะก็ถูกของเราถูกของฝ่ายชายถูกของฝ่ายหญิงถูกของแม่ฝ่ายหญิง ของอะไรอย่างเงี้ยเออคือคือ,คอมันเยอะไปหมดอย่างที่บอกนะอย่างที่ออกตัวตั้งแต่แล้วว่าอันนี้เราข้ามเรื่องของแบบการพิสูจน์อะไรเงี้ยเพราะใจใจไม่มีความรู้ตรงนี้อย่างแท้จริงนะคะที่จะให้คําปรึกษาได้แต่ว่าในในสิ่งที่น้องถามมาก็คือว่ามันเหมือนมีทางเลือกแต่หนูเลือกอะไรไม่ได้เลยซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่จริงเออเราเลือกได้เราเลือกได้เสมอ เพียงแต่ว่าผลของการเลือกในแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราทุกครั้งคือคือคือโลกไม่ได้แบบอุ๊ยมีช้อยส์ที่ดีมาให้เราเสมอนึกออกไหมบางทีมันก็มีแค่แย่กับแย่น้อยกว่าหรือแย่กับแย่มากกว่าซึ่งอันนี้ก็ต้องก็ต้องชั่งน้ําหนักกันเองว่าเราเรายินดีจะจะรับมือกับผลทางไหนเออระหว่างแย่เฉย กับแย่กว่าหรือแย่น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาพอพูดแบบเนี้ยทุกคนก็จะแบบคือกูไม่เลือกเลยได้ไมะมันดูไม่ดีเลยสักอันเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงเออเวลาเวลาเราเวลาเราพูดแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกทุกครั้งเลยว่าแหมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจะไปเข้าใจอะไรได้ยังไงว่าแบบคนเวลามันมัน,ม,น,ม,นมันเจอเรื่องที่แบบแย่มากแย่มากแย่โคตรแย่ที่สุดเลยอย่างเงี้ยแบบมันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นน่ะทาไมต้องเลือกวะแต่ก็แน่นอนค่ะว่าต่อให้ทําเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยเบอร์ คำตอบมันก็ต้องมาถึงสักวันคือถ้าเราไม่เลือกเองเนี่ยสถานการณ์หรือว่าสิ่งรอบตัวเนี่ยมันก็จะเลือกให้เราโดยที่เราที่เราก็รู้สึกว่าเราปฏิเสธมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเองซึ่งหลายคนก็จะใช้วิธีนั้นนะคือคือรอให้เหตุการณ์มันสุกงอมไปจนถึงที่สุดเนี่ยแล้วก็ให้ให้ให้สถานการณ์ตอนนั้นเป็นตัวตัดสินไปเลยเออคือไม่ต้องออก ไม่ต้องไม,ไม่ไม่ไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวอ่ะเหมือนให้เหตุการณ์มันเติบโตของมันเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออรอให้มึงจะจบยังไงก็ว่ามาเดี๋ยวกูพร้อมทุกอย่างอ่ะแต่อย่าให้กูต้องเลือกเลยมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็มีแบบนี้ก็มีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะมองว่าเฮ้ยไม่มีเลยเนี่ยเราว่ามันมันไม่แฟร์กับตัวเองเกินไปเออเพราะว่าเวลาถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีทางเลือกเลยเราแบบเอาโคตรตันเราไอ้นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะทําให้เราแบบยอม ง่ายเกินไปโดยที่เรายัางไม่ทันได้สำรวจความเป็นไปได้อย่างจริงจังว่าตัวเรามีความสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างเออจริงๆคนเราทำอะไรได้หลายอยา่างมากๆเลยนะแบบที่เราไม่รู้ตัวคือไม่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 ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าปีนภูเขาฮิมาลัยหรืออะไรอย่างนั้นนะก็ไม่คาดหวังนะมันก็แต่ก็มีคนทําได้จริงๆนึกออกไหมคือถ้าตั้งใจอะไรไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันมัน มันก็มีทางเป็นไปได้แหละเพียงแต่ว่าอะเราไม่พูดถึงในกรณีสุดโต่งหรืออะไรมากๆที่จะต้องแบบว่าใช้ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งสมรรถภาพทางร่างกายมาโม้ค่ะไม่เกี่ยวกับโม้แต่โม้เสียงดังมากแต่คนเรามันก็มีทางเลือกคืออย่างในกรณีของน้องที่ที่ท,ที่ที่ถามมานะคะเป็นพี่นะตัวพี่นะอันนี้ส่วนตัวแล้วนะเออ ส่วนตัวเลยอย่างแรกที่วืดเข้ามาในหัวหลังจากที่อ่านคําถามนี้จบแล้วอ่ะก็คือเอาตัวแปรทุกอย่างออกไปเลยตัวแปรที่ว่านี้ก็คืออแซนในที่นี้คือพ่อของลูกนะคะแซนเก่าอ่าแม่ของแซนเก่าหรืออะไรอะไรใดๆก็ตามอ่ะตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือลูกกับเราเล่ากับลูกเออคือ คือถ้าถ้าแบบมันยังเพิ่งเริ่มเริ่มแบบยังเรื่องเรื่อง,ร,องราวเพิ่งเริ่มต้นอะนะพี่ก็จะให้โทรแบบว่าหา1 6ึ่เพื่อแบบปรึกษาหาทางออกร่วมกันในเรื่องของการวางแผนครอบครัวหรือว่าเรื่องของการดูแลลูกในท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันแบบล่วงเลยมาจนถึงขนาดนี้แล้วอะโอเคเราก็ต้องมาคิดถึงว่าเราจะทํายังไงกับสถานการณ์ในมือของเราต่อได้บ้างซึ่งแน่นอนว่า สิ่งที่น้องต้องกังวลเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าเขาทําจริงหรือไม่จริงหรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงเอ่อฮะเพราะว่าในเมื่อน้องก็ระบุออกมาเองนะคะว่าว่าก็คือมันมันเกิดขึ้นจริงๆแหละแต่ไม่รู้ว่าสมยอมอ่าหรือว่าแบบข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปในทางกฎหมายหรือในทางศาลหรือในอะไรต่อไปอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันมีตัวแปรเยอะมากเกินไปแล้วก็กําหนดไม่ได้ สิ่งที่พอจะควบคุมได้ตอนนี้ก็คือหันมาถามตัวเองว่าเรามีความพร้อมอะไรบ้างในการที่จะดูแลเด็กคนหนึ่งเออคิดอยื่องนี้ดีกว่าเรามีญาติไหมเรามีใครที่เราจําเป็นถ้าเราจําเป็นไม่ท่าหรอกมันก็จําเป็นแล้วละเนาะคือถ้าจําเป็นเ,ออเราจะแบบสามารถพึ่งพาไหว้วานหรืออะไรเขาได้เรามีเงินเก็บเท่าไหร่เรามีพื้นที่ที่จะดูแลลูกไหมเราจะเลี้ยงเขาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคิดอันนี้ก่อน เรียงเป็นเรื่องเองไปก่อนเรื่องแฟนน่ะอย่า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 เพิ่งไปคิดที่บอกว่าเรื่องแฟนอย่าเพิ่งไปคิดก็เพราะว่าเ,เราว่ามันมีความเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าผิดซ้ําได้ไหมเออคือปกติเวลาเราเราเราครบกับใครไม่อันนี้ไม่ต้องไม,ไม่ต้องเป็นแฟนนะคะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักเป็นคนที่แบบต้องมีความสัมพันธ์ในเชิงอะไรใดๆก็ตามด้วยกันเนี่ยเราก็จะ ให้ให้แต้มไว้เลยร้อยหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะมีแต้มติดแต้มไว้ร้อยหนึ่งแต้มแล้วหักอืมเราเราไม่ใช่วิธีตั้งจากศูนย์แล้วเพิ่มนะเออเราเราใช้ร้อยเต็มเลยแล้วเราค่อยหักออกเพราะว่าคะแนนในการที่หักออกแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยจะไม่เท่ากันความร้ายแรงอะ่ะแต่ละเรื่องอ่ะไม่เท่ากันโกหกนี่อาจจะแบบเอาไปเลยสุดๆเลยลบไปเลยห้าสิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าแบบว่าลืมปิดไฟก็อาจจะ ยี่สิบคะแนนเลยนะ้ยเออมันมันก็จะมัน,ม,นมันจะมีความแตกต่างกันแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งที่สิ่งที่แฟนของน้องเขาทำเนี่ยนะคะก็ถ้าถ้าเป็นเราอะนะมันไม่โอเคอะเออเพราะว่ามันเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับความรับผิดชอบแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจคือมันจะกลายเป็นว่าต่อให้เราให้โอกาสเนี่ยเราก็ยังจะต้องระแวงอยู่ดี คนเราคนเราสามารถอยู่กับความไม่มั่นใจได้ใช่ไหมเราเรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันไม่มั่นคงพรุ่งนี้อาจจะฝนตกวันนี้อาจจะอะไรเงี้ยเออมันอันนี้เราเรา,เรามันอยู่ในเกณฑ์ธรรมชาติที่เรารับได้แต่ถ้าจะต้องมีอะไรที่มันมั่นคงสักอย่างในชีวิตอะแล้วเราเราเลือกเขาที่จะมาอยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็ควรจะเป็นฝั่งที่ทําให้เรารู้สึกมั่นคงอ่ะไม่ใช่แบบว่าวิงเวียนอยู่ตลอดเวลาหรือว่าปล่อยไม่ได้เลยหูห่าง,งตาไม่ได้เลยหรือหรือ บางคนเนี่ยที่ที่ที่เขาเคยมีปัญหากัน,นในเรื่องแบบว่ามีคนที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์บางคนเขาสามารถไปต่อได้แต่บางคนมันไม่ได้อะ่ะบางคนคือเห็นหน้าแล้วมันก็ระแวงอยู่ล่ําไปก็ออจะกลายเป็นว่าใช้ชีวิตที่เหลือแบบไม่มีความสุขซึ่งอันนี้เราเราเราไม่เห็นด้วยเ,ออเพราะว่าใน p o ย n t ที่บอกว่าเออเป็นห่วงไม่อยากให้ครอบครัวแตกร้าวหรือว่าแบบไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันแน่นอนมันก็ต้องมีคนมองเราในในแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็อีกอะคือยังไงชีวิตมนุษย์ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะโดนนินทาจากบุคคลภายนอกอยู่แล้วไม่ว่าชีวิตเราจะเลิศเลอเพอร์เฟกยังไงก็ตามเออนึกออกปะดังนั้นคือในเมื่อเราต้องโดนมองอย่างผิดผิดหรือเข้าใจอย่างผิดผิดอยู่แล้วอะทําไมเราไม่เลือกหนทางที่เราโอเคที่สุดที่เรารู้สึกว่าจะสบายใจที่สุดที่เราจะสามารถจัดการมันได้อย่าง อย่างอย่างอย่างดีที่สุดไม่งั้นคือตอนเนี้น้องก็จะไปกังวลแต่ว่า,าแฟนจะติดคุกไหมถ้าติดติดกี่ปีแล้วออกมาแล้วจะยังไงแล้วแฟนเก่าเขาจะเอาเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องพวกนี้แบบความความความเกี่ยวข้องของ,ของความผิดมันมัน,ม,นมันกว้างขวางมากเนาะเออมันต้องเยียวยากันแบบหลากหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทําให ฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้หัดที่จะรับผิดชอบอืกับสิ่งที่ตัวเองทําลงไปบ้างไม่ว่าจะเป็นการสมยอมอมืหรือว่าจะเป็นการบังคับขืนใจอะไรใดๆ,ๆก็ตามอย่างจริงจังให้ได้พินิจพิจารณาตัวเองอย่างจริงจังทั้งพิจารณาความสัมพันธ์ที่ทําไมคุณเริ่มกับคนใหม่แล้วแล้วยังกลับไปเจอแฟนเก่าอ่าอันนี้ก็ด้วยซึ่งซึ่งโ,โหมันมีเรื่องที่จะต้องแบบ เอามาบริหารจัดการอะไรกันอีกเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วเราก็ไม่มีวันรู้ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่ถูกไหมเรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเอาจริงๆที่ที่น้องบอกว่าเอจริงแล้วคือเขาพบกันมาสามปีมีลูกด้วยกันสองคนแต่ต้องทาแท้งเพราะแม่ฝ่ายหญิงไม่ชอบผู้ชายผู้หญิงน้องใจเป็นมีอะไรคนอื่นมันก็เป็นข้อมูลที่น้องได้มาจากอีกบุคคลหนึ่งอือคือเราไม่ได้อยู่นะช่วงเวลานั้นด้วยกันกับเขาเราไม่มีวันรู้ว่า จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่แบบแม่ผู้หญิงชอบแม่ผู้หญิงไม่ชอบผู้หญิงไปกับคนอื่นผู้ชายไปกับคนอื่นหรือคือเราไม่มีวันรู้ไงว่ามันมันคืออะไรกันแน่นึกออกมาดังนั้นเราไม่เราไม่ถือว่าข้อมูลพวกนี้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะที่จะเพิ่มแต้มให้เขาเออเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่บวกไม่ลบอ่ะถ้าจะมองกันอย่างแบบที่ที่เราบอกนะเป็นระบบนับแต้มเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่บวกไม่ลบคือ มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวเราเออมันเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากยุคแบบเหตุการณ์เหตุการณ์ร,ร่วมของเราไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่มีวันจะไปแบบว่าตัดสินอะไรเขาได้อะถ้าทําได้ก็แค่รับฟังแต่เราเนี้ยไอ้สิ่งที่สําคัญเนี่ยก็คือว่าณณนะนะช่วงเวลาที่น้องต้องอยู่ด้วยกันกับเขาอะมันโอเคจริงๆเหรออืมการมีลูกไม่ยาก นะะก็ไม่ยากในทางนึกออกไหมในทางแบบในทางเขาเรียกว่าอะไรในทางฟิสิกส์มันมันก็ไม่ได้ยากหรอกอย่าเงี้ยเออร่างกายพร้อมมันก็มันก็จะมีลูกได้นะทั้งแบบสมพ้องกันทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงสิ่งที่ยากก็คือการที่จะทําให้ลูกโตขึ้นมาอย่างที่มีสุขภาพจิตดีทั้งเด็กแล้วก็พ่อแม่เขาด้วย ไม่ใช่เลี้ยงไปแล้วก็ขมขื่นกันไปทุกวันเพราะว่าเด็กก็สัมผัสได้ถึงความขมขื่นเราก็ไม่สามารถจะห้ามความขมขื่นของตัวเองได้มองลูกไปทุกครั้งก็จะเห็นแต่ความนึกออกมหมไอ้นอนไอ้นีโอ้ยหายนะอะไรต่างๆซึ่งซึ่ง,งมันก็จะสร้างบาดแผลทท่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นกับไม่ว่าจะเป็นบาดแผลของเราหรือบาดแผลของเด็กเออซึ่งเราว่ามันก็ไม่แฟร์กับกับกับเด็กที่จะโตขึ้นที่ที่เราจะต้องแบบไปเอาเรื่องของอารมณ์อะไรมาแบบใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่ได้รับหรูด้วยนึกออกป่ะเออไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ขออ่ะเออก็ก,ก็ก็เกิดมาแล้วแล้วก็ก็ต้องมาเจอคอนดิชันแบบนี้ในชีวิตก็ไม่ได้ขอ,อะซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่แฟร์กับกับคนทั้งคู่อันนั้นสิ่งที่เราพอจะพูดได้อ่ะก็คือไม่ไม,ไม่ไม่อยากให้น้องไปไปเพ่งเรื่องของว่า เขาจะติดคุกไหมหรือติดกี่ปีหรือหรือแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออไม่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 ให้มองไปที่กระบวนการทางทางกฎหมายอะนะแต่อยากจะให้มองมาที่ตัวเองมากกว่าว่าตัดคนนี้ทิ้งออกไปเลยโหอันนี้พูดอย่างแบบใจร้ายมากเลยอะคือคนส่วนใหญ่ก็จะชอบว่าเนาะว่าแบบยุให้คนเขาเลิกกันเลยอย่างเงี้ยแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นจาก <laughs> จากคนนอกจากป้าแก่ๆคนนึงแล้วกันนะว่า เออเรารู้สึกว่าชีวิตน้องน่าจะง่ายขึ้นไม่ได้ง่ายขึ้นในทางที่ว่าเอ,อ่อเ <c oughs> ขาเรียกว่าอะไรอ่ะใน,ใ,นในทางในทางในทางใดๆก็ตามอ่ะคืออาสองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวนะแต่ถ้าแบบว่าอีกหัวหนึ่งมันดูแบบมันมันพึ่งพาไม่ได้อ่ะเราก็ต้องเราก็ต้องเหลือหัวเดียวเราก็ต้องทําตามแบบว่าสิ่งที่เราเหลืออยู่อ่ะแค่นั้นเองอ่ะเพราะว่าเราเราก็จะพูดเสมอไงว่าเออคนเรามันก็ไม่ได้มีคําตอบอย่างที่ต้องการตลอดอ่ะ มันก็คือแย่แย่กว่าแย่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เลือกทางแบบเออแย่กว่าอะไรเงี้ยสิ่งที่สิ่งที่ซีเรียสมากตอนนี้ก็คือหนูฝักคันหรือยังเอ,อ่อคลอดเมื่อไหร่ได้เตรียมอะไรเอาไว้บ้างนี่นี่พูดอย่างคนไม่มีลูกนะแต่ว่าเอาเท่าที่พอจะเอาเท่าที่พอจะนึกออกส่วนพ่อของลูกอะ่ะให้เขาแก้ปัญหาที่ตัวเขาได้ก่อขึ้นเถอะอืมเราใช้คําว่าปัญหาที่ตัวเขาก่อขึ้นนะเพราะว่า เถ้าวันนั้นกลับไปเอาของแล้วไม่ได้มีอะไรกันอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องสมยอมหรือหรือหรือขืนใจเลยเออถ้าไม่ได้มีอรายกันก็จบถูกปะเออแฟนเก่าก็จะเป็นแค่แฟนเก่าอยู่แบบนั้นหรือว่าก็อาจจะมีอยู่โคงสถานะในฐานะพ่อของลูกหรือแม่ของลูกที่เคยมีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยจนก็อันนั้นก็ว่ากันไปแต่คราวนี้คนที่เพิ่มปัญหาเข้ามาก็คือตัวเขาเองก็ต้องให้เขาแก้เองไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องแบบไปคิดสิ่งที่ต้องคิดอย่างเดียวก็คือแบบ พูดจนอย่างแบบโหดๆก็คือว่าน้องยังไว้ใจคนคนนี้ได้อีกหรือเปล่าอืมไม่ว่าจะไม่ว่าเขาจะแบบผิดจริงหรือไม่ผิดจริงเนี่ยน้องจะยังไว้ใจผู้ชายคนนี้ให้ร่วมสร้างครอบครัวเป็นพ่อของลูกเออแบบคือที่อย่างหนูที่อย่างที่หนูรู้สึก,กน,นะว่าไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่ออ,อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูยังรู้สึกโอเคอยู่อีกจริงๆหรือเปล่าว่า ที่จะให้คนคนนี้เออมาเป็นพ่อของลูกเรามาเป็นมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมาเป็นคู่ชีวิตใช่ไหมเออมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นคนที่คอยแชร์ทุกอย่างกับเราไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ร่วมเผชิญปัญหาด้วยกันร่วมแก้ไปด้วยกันร่วมยินดีไปด้วยกันในวันที่ดีแล้วก็ร่วมเจ็บปวดสะเทือนใจไปด้วยกันในวันที่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับทั้งคู่ ร่วมกันรับมือกับปัญหาในสิ่งที่อาจจะตามมาในอนาคตซึ่งเราไม่มีวันรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันเกิดแน่ๆนึกออกไหมชีวิตของมนุษย์คือการแบบคือ มันอยู่ระหว่างสองฝั่งระหว่างการแก้ปัญหาอันเถิดเทิงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงชีวิตกับความสงบนิ่งแค่นั้นเองเออมันคือแบบว่าชีวิตมันสวิงไปมาระหว่างนี้แล้วหนูจะไหวหรือเปล่ากับการที่ว่าฝั่งหนึ่งก็ต้องแก้ปัญหาของคู่เราเองด้วยฝั่งหนึ่งก็ต้องแก้ปัญหากับชีวิตในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆด้วยฝั่งหนึ่งก็ต้องคอยดูแลลูกไปด้วยแล้วก็ประคับประคองทุกสิ่งให้มันให้มันไปอย่างราบรื่นคือเรารู้สึกว่าอันนี้มันจะแบกรับ มากเกินไปแล้วก็แล้วก็แบกรับโดยที่มีฝั่งหนึ่งที่เรายังเขาเรียกว่าอะไรอะคาดเดาไม่ได้เออคาดคาดเดาไม่ได้นี่ไม่เท่าไหร่นะคาดหวังไม่ได้นี่อันนี้เราว่าอันนี้เราว่ารุนแรงมากมากคือเอออ่านแล้วก็ได้แต่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะความเชื่อในเรื่องของการที่มีคู่ัวตัวเมียรหรือว่ามีพ่อแม่ลูกเท่านั้นจึงจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ทําลายชีวิต คนหลายๆคนมาแล้วนะคะคือคือโอเคอาจจะไม่ได้ทําลายในด้านภาพลักษณ์นื้อมาออกไปไปออกงานด้วยกันก็ยังแบบสวยหรูไปไหนแบบไปไปเที่ยวไปถ่ายรูปก,กันไปอะไรเงี้ยมันก็ยังอ่ะดูดีพราแม่ลูกหน้ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจอ่ะในใจของของผู้คนเหล่านั้นอ่ะเขาต้องเผชิญอะไรบ้างอ่ะเขาจะต้องแบบเขาจะต้องเครียดเขาจะต้องคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเขาจะต้องเช็คโทรศัพท์เขาจะต้องแบบคอยดูว่าไปกับคนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือคือ มันได้สร้างความกดดันให้กับชีวิตมนุษย์มากี่คู่แล้วอ่ะเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันเนะ่ยทั้งๆท,ที่จริงๆแล้วอนะ่ะเรื่องของการแต่งงานหรือหรือ,หร,อหรือมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับทุกๆเรื่องในชีวิตคือมันเลือกผิดกันได้คือเขาอาจจะเลือกเราผิดแล้วเราก็อาจจะเลือกเขาผิดก็ได้หรืออาจจะไม่ได้มีใครเลือกผิดเลยคือเราไม่รู้จะใช้คําว่าอะไรนะคือมันอาจจะไม่มีมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบผิดหรือถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่เรากลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่จําเป็นจะต้องแบบครั้งเดียวแล้วอยู่ยาวไปจนแบบชั่วกระเพราสารไม่ว่าจะมีแบบว่าจะโดนตบโดนตีโดนด,าด่าทอพูดจารุนแรงประชดใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องมาทนเพียงเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ย mm hmm. เรารักษาครอบครัวไว้ได้เออคือการรักษาครอบครัวไว้ได้อะมันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งไง มันจะต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายไม่ใช่ว่าโอ้โหเราพยายามอยู่คนเดียวอ่ะมันเป็นไป,นปนไม่ได้อะไม่ต้องเป็นครอบครัวก็วได้ึกถึงเวลามีแฟนเนาะในถึงเวลามีแฟนแฟนไม่ได้ใใย,ยดีอะไรเราเลยอูวิ่งซกๆ,ๆตามอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเออมัน work, เวิร์กหรอเพื่อจะให้เพียงให้ได้ชื่อว่าเรามีแฟนเป็นคนนี้เออหรือเรามีแฟนแล้วหรือเราอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่เวิร์กเปล่าวะคือบางคนเขาคงยอมทนเพราะว่ามันมันมีอะไรอะ่ะ มันมีมันมีสิ่งที่ต้องรักษามากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเราไม่เห็นว่าการที่การที่จะแค่ว่าขอให้ครอบครัวยังเป็นครอบครัวคือ,อยังมีพ่อแม่ลูกอะ่ะมันเป็นเหตุผลหลักในการที่จะอดทนต่ออะไรก็ตามที่ไม่ควรทนอืมเลยไม่ควรเลยเพราะชีวิตยากพออยู่แล้วเราไม่ควรไปหาปัญหาอื่นๆไปหาเองด้วยนะเอามาใส่ตัวเออเพียงเพื่อจะให้ได้ชื่อว่าเราแบบ ได้ติกเช็คลิสต์ของสังคมถูกทุกข้อว่าเอออ่าโตเรียนจบแต่งมีแฟนแต่งงานมีลูกอยู่ด้วยกันไปจนวันตายอะไรเงี้ยก็ถ้ามันอยู่กันไม่ได้ก็ไม่อยู่อืมก็ไม่ต้องอยู่จริงๆแล้วเราเชื่อได้ว่าทุกคนอ่ะจะอยู่คนเดียวได้ไม่ง่ายแต่ได้ แล้ววันหนึ่งถ้าสมมุติว่าชีวิตจะต้องแบบมีใครเข้ามาพัวพันอีกแล้วเรารู้สึกว่าไปกันได้และไปกันได้ดีก็มีก็มีความรักอีกนี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบบทําครั้งเดียวแล้วหมดไปไม่ใช่เรื่องที่ท,ทําซ้าไม่ได้เออเรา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 ,เราไม่เห็นด้วยกับการที่แบบจะต้องอดทนเพียงเพื่อให้ได้แบบว่าไม่รู้อ่ะมันไม่มีโล่ให้อ่ะเข้าใจป่ะคนนี้อดทนดีเด่นยอยะไรเงี้ยหรอมันมันมันไม่มีหยักแล้วทนไปแล้วจะได้อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้อะไรอ่ะถามว่าแบบเออได้ชื่อว่ารักษาครอบครัวไว้ได้แล้วก็จบแค่นั้นแต่ชีวิตจริงคือแบบทุกยากลําบากใจมีแต่ความเราแวงมีแต่ความไม่ไว้ใจมีแต่ความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของของผู้ชายคนนี้ที่จะที่จะทําเรื่องให้ให้ไม่สบายใจคือจริงๆฉันไม่รู้จะใช้คําว่าอะไรเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ไม่สบายใจนึกว่านี่เรื่องแม่งใหญ่แบบ ใหญ่กว่านั้นมากอ่ะเออมันมัน,มนทั้งเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจเรื่องทางกฎหมายเรื่องของแบบคว,แความรุนแรงเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งเขาจะไม่มาใช้ความรุนแรงแบบนี้กับเราหรือว่าเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้กับคนอื่นแล้วแบบปล่อยให้เราไปอุ้มลูกแล้วก็แบบว่านี่กูคบกับอะไรอยู่อ่ะเออนี่มันประเด็นมันไม่ใช่ที่ว่าแบบขืนใจหรือสมยอมหรืออะไรอีกแล้วแต่ว่าวันหนึ่งน้องสมควรหรือที่จะมันตั้งคําถามตัวเองว่านี่นี่ นี่คือสิ่งที่เราเลือกให้ลูกและให้ตัวเราเองจริงหรอเราเราสมควรจะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ไม่มีใครสมควรจะได้สิ่งด้ไม่มีใครสมควรจะต้องมาแบบตัดสินตัวเองโบยตีตัวเองคุณไม่ต้องเสียสิฟตัวเองเพื่อที่ได้แบบไม่มีเว้ยแบบถ้าฉันมีคู่ชีวิตและความรักที่แย่ที่สุดในโลกฉันจะได้เป็นเซนอะไรอย่างเงี้ยมัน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 ไม่ใช่อะ่ะเออมันไม่ใช่มันไม่ได้แบบโบยตีตัวเองแล้วมันจะแบบว่าแลกมาด้วยจิตวิญญ,ญาณอันสูงส่งอะไรอ่ะมัน มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะความสุขทั้งโลกคือความสุขทั้งโลกในวันต่อวันที่เราสามารถมีได้ด้วยการตัดสินใจหนึ่งครั้งเออเท่านั้นเองว่าพอกูจบละกูจบกับอันนี้ละกูจะไม่ไปทางนี้อีกละแล้วกูจะมุ่งไปอีกทางละซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งที่ก็ไม่มีวันรู้หรอกไม่มีใครรู้ว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็ได้เราก็ได้เป็นคนจัดการกับมันเองโดยไม่ต้องมามีตัวแปรประหลาดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเออเราได้ทํามันอย่างเต็มที่แล้วก็ถ้ามันจะผิด เราก็บอกได้ว่าเออมันผิดที่เราเราจะเราจะจัดการแก้ไขมันเราจะทําให้มันดีขึ้นในครั้งต่อๆไปถ้าจะต้องทําแต่ถ้ามันไม่ต้องทํามันไม่ต้องตัดสินใจอะไรอีกเราก็พร้อมที่จะทําให้มันอยู่ในความสงบความดีความปลอดภัยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆได้เออเฮ้อถิอว่าเป็นปัญหาที่เนาะจริงๆละหนักมากทีเดียวแต่ว่าคนที่ฟังก็คงจะมีหลากหลายความรู้สึก,กน,นะครับ ตัวน้องเองนาทีนี้พี่ก็หวังให้น้องอะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะอตัดสินใจได้อย่างที่น้องต้องการจริงๆสิ่งที่ถามเรามาและสิ่งที่เราตอบออกไปไม่ใช่คําตอบสุดท้ายไม่ใช่ว่าน้องจะต้องเชื่อหรือจะต้องทําตามพี่เพราะพี่ก็ไม่มีวันรู้เหมือนกันว่า,า condition อื่นๆน้องเคยคุยอะไรกันมาชีวิตมันเป็นยังไงมีญาติมาเกี่ยวข้องแค่ไหน ใครเคยพูดอะไรกันไว้บ้างความเชื่อใจความไว้ใจความรักที่คุณเคยมีต่อก,กันหรืออะไรอะ่ะมันมากน้อยแค่ไหนมันคุณบวกแต้มให้กับสิ่งเหล่านี้มากแค่ไหนแต่เราวัดจากแค่สิ่งที่น้องทิมพ์ถามเรามาแค่นั้นเองโดยไม่ได้แบบเห็นเออดังนั้นเราก็จะพูดไปตามที่เราได้อ่านอืโดยที่พยายามเสนอเป็นเป็นทางเลือกให้แล้วก็หวังว่าหวังว่าน้องจะรับ ข้อเสนอที่พี่บอกไปเนี่ยเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าหนูดูแลตัวเองได้หนูดูแลลูกได้หนูสามารถเติบโตได้โดยไม่จําเป็นจะต้องหิ้วไอ้ความคิดว่าการมีครอบครัวที่สมบูรณ์นั้นคือจะต้องมีพ่อแม่ลูกเท่านั้นติดตัวไปตลอดกาลนี่เป็นภาพมายามากนี่ไม่ใช่เรื่องจริงความสุขไม่ได้วัดกันตรงนี้ความสุขไม่ได้วัดที่ครบความสุขดูวัดที่ความสุขอืมนะอ่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะแล้วก็ ใครที่อยากจะพูดคุยหรือสอบถามอะไรนะคะก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะคะในทาง d m ใน t w ิ t เตอร์อาจจะช้านิดนึงนะช่วงนี้เพราะว่าต้องแบบฝ่าหลายๆประเด็นไปมากเลยกว่าจะกว่าจะเจอแล้วก็ใครที่จัววมาอยากจะถามนะคะถามมาได้เลยนะเพราะว่าถ้าขึ้นมาแค่สวัสดีค่ะ,หร,คะหรือสวัสดีครับเนี่ยบางทีเราเราเราจะเลื่อนผ่านไปก่อนนึกออกไหมเพราะว่ามันยังไม่มีคือมันแค่สวัสดีอะ่ะเออมันมันยังไม่ระบุยังไม่อะไรอะ่ะคือเขียนมาเลยพี่ชายค้าหนูต้องการจะสนทนาหรือสอบถามหรือ อยากดูความคิดเห็นของพี่จายอะไรเงี้ยเออจุ่มมาเลยลูกไม่ไม,ไม่ไม่ต้องสวัสดีสวัสดีครับแล้วนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ใช่โทรศัพท์เราเป็นระบบข้อความเนาะเราสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นบางทีบางทีงทมันเลื่อนอ่านไม่ทันคือสุดท้ายมันก็จะได้อ่านแหละแต่มันก็จะเนิ่นนานไปจนแบบว่าเรื่องเหล่านั้นมันก็จะจะจะ,จะ,จ,ะจะผ่านไปแล้วก็อาจจะสายเกินกว่าที่จะแบบได้รับรู้หรือว่าเอามาพูดคุยร่วมกันเนาะ โอเคค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ในแอมไซต์แตงกูวในวันอังคารหน้านะคะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนลาไปอ่าน DM อันอื่นใน t พ i เตอร์ก่อนลาไปดูดราม่าก,ก่อนนุนแรงมากนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ่ะสวัสดีค่ะ